ดอกนี้ไหลสวยจัดเฮียบอกเลยไม้2 10 คูณ 20มาจัด โยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V3อีกแล้วเนี่ยอยู่เกมcaishen wins หรือว่าเกมไอแปะของค่าย PG นั่นเองทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ไปด้วยละกันทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไว้ด้วยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพีนาศเราก็จะแชร์ไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องพลาดพลังไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นนะทุกคนมาครับเดี๋ยวเฮียพาไปดูกลุ่ม Lucky Time ว่าเป็นยังไง นี่คือกลุ่ม Lucky Time เฮียครับเพิ่งแจ้งข่าวสดๆร้อนๆไปเมื่อกี้นี้สำหรับมาจองเว2ของเรานั่นเองก็ถือว่าใครพร้อมลุยได้เลยนะครับสำหรับมาจองเวนะแล้วเมื่อวานก็เนี่ยครับถ้าเกิดเกมไหนแตกนะเฮียจะแคปรูปลงประมาณนี้นะครับส่วนเกมไหนไม่แตกเฮียก็จะพิมพ์เป็นข้อความลงนะครับ ก็ จะประมาณเดี๋ยวเฮียให้ดูนะครับ นี่ครับจะประมาณนี้นะเนี่ยอย่างนี้นะครับประมาณนี้มาจอง2อะไรประมาณนี้นะครับก็สำหรับคนที่สนใจนะสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะทุกคนเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมากลับมาอยู่กับไอแปะของเราช่วงนี้ไม่เรียกเพราะละแดกกูยับเลยไอแปะแดกเฮียยับยับเลยนะครับก็จัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีภาวะ V3 หมายเลข 3,000 let's go ก็ตอนนี้เฮียก็ปั่นไอแปะอยู่ที่ช่วงเวลา 1 ทุ่ม 26 นาทีกำลังจะทุ่มครึ่งนะ มาดูกันว่าวันนี้ไม้แรกแดกเลยหรือเปล่า 2-3 วันติดมานี่คือหมุนไม้แรกนี่คือแดกตลอดนะสำหรับไอแปะนะทุกคนนะ คือแม่งจะกินไม้แรกตลอดเอ้าหน่วงหน่วงอย่างนี้เกือบโดนกิน ขอเล่นหน่อยเหอะไม้แรกอะ ขอเล่นไม้แรกหน่อยแปะเพื่อนเอ้ยไม่ใช่เพื่อนไอ้แปะ เอ้ยเราต้องแบบ ช่วงนี้มันไม่ใช่เพื่อนเราแล้วทุกคนนะมันไม่รู้จักเราเราก็ไม่อยากรู้จักมันเหมือนกันช่วงนี้ มา ไม้แรกได้เล่นว่ะแต่จะจ่ายหรือเปล่าต้องมาดูกัน12 คูณ 14นะครับจัดไปก่อนสูตร ประจำกายเรา12 คูณ 14เปลี่ยนเป็นคิวหน่อยดิ ปาทัดคิวลงไหมแถว3ไม่ลงฮะ เอ๊บ โอ้โห ยากกว่าการหมุนหลบดำก็คือ ทำยังไงให้มันแจกข้างในนี่แหละทุกคน <laughs> อันนี้ยากกว่าการหมุนหลบดำอีกนะจริง ไอหมุนไม่ให้ตกดำนี่ยังพอสู้ได้อยู่นะ แต่ถ้ามันไม่จ่ายข้างในเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆสิ้นแบบไม่มีหนทางนะทุกคนนะ โอ้โหไม้แรกขาดทุนเลยปะเนี่ย โอ้โหไม้แรกขาดทุนฮะ ให้เล่นแต่ไม่จ่าย เอ๊ะ ให้เล่นแต่ไม่จ่ายวะ นี่แหละทุกคน ถ้าเจออย่างเงี้ยสู้ยากนะ ถึงจะหมุนจนตันแต่ถ้ามันไม่จ่ายก็คือหมดสิทธิ์นะฮะ มาขออีกรอบหนึ่ง12 คูณ 14ย้ำอีกรอบหนึ่งโอ้หน่วงอย่างนี้น่าจะตกดำ มันเป็นอาการมันเป็นยังไงบอกเฮียสิ ฮะ อาการมึงเป็นยังไงแปะ หมุนทีแรกไม่ตกดำก็ชื่นใจละ ช่วงนี้หมุนทีเดียวก็ตกดำหมุนทีเดียวตกดำปวดหัวหัวจะปวด ข้างในก็ไม่จ่ายตกดำก็ตกโอ้โหชีวิตช่างบัดซบจริงๆ ไป โอเค อีกทีเดียวขอทีเดียวเท่านั้นเพื่อนขอทีเดียวเท่านั้น กูหลับตาดูแล้วล่าสุดเอ้ารอดไหมรอดไหมเอาโอเครอดอยู่ไป10 คูณ 20ช่วงนี้10 คูณ 20ตัวตันหมุนตัวคูณตันก็เล่นยากนะครับช่วงนี้นะเอาอีกแล้วแม่งไม่จ่ายอีกแล้ว อ๋อ โอ้โหเปลี่ยนเป็นหัวสิงโตหยาบคายสุดๆเอ๊ะคือมาหยาบคายแท้วะ ช่วงนี้ไม้ 5,000 เบาก่อนนะทุกคนนะ <laughs> รู้สึกไม้ 5,000 ไม่ค่อยจะได้เล่นเท่าไหร่นะครับช่วงนี้นะ ขอแบบไม้ save ตัวเองหน่อยนะไม้ 3,000 เนี่ย QY สวยโอ้เลยให้ตายเถอะซาร่าได้ซองแดงมาโอ้โหเปลี่ยนเป็นประทัดสวยงามอย่างนี้ Y หนึ่งที Y หนึ่งทีได้เล่นไหม ได้เล่นแค่ K ว่ะ เปลี่ยนไป10แถวแรกโอเค10สวยแต่ Y แถว2ไม่มีกูว่าไม่ได้เล่นได้เล่นอยู่มา scatter แตกในหรือเปล่าเพื่อน มาไหมอีกตัวหนึ่งอ่ะเฮ้บเฮ้บมาว่ะว้าว แตกในไปหนึ่งทีได้ลุ้นอยู่ ไม้ได้เฉิดฉายแล้วเฮียบอกเลย ไม้เนี่ยมันเป็นไม้แห่งการเฉิดฉายว่ะ <laughs> จัดไปราวาก็ตัวราดาซูเปอร์ 7,920 บาทมาอีก8หมุน มาอีก8หมุนจะช่วยเราได้ไหม ช่วยจ่ายนะไม่ใช่ช่วยว่าวนะเพื่อนขอร้องล่ะ ขอร้องจากใจจัดปาทัดมา1ดอกเอไหลต่อสวยๆวายดอกนี้2ตัวปาทัดมาไหมไม่มาโอ้โหบางจัด บางจัดป้าทัดไม่มาแต่จัดคิวไปก่อนป้าทัดแถว2มาอย่างนั้นสวยเพื่อนฮึบโอ้ยดอกนี้ไหลสวยจัดเฮียบอกเลยไม้2 10 คูณ 20มาจัด วู้ เอาเรื่องว่ะ แปะกลับมาแล้วไอ้แปะเองกลับมาเป็นเพื่อนรักเฮียเหมือนเดิมเลยให้ยศคืนเลยยศเพื่อนรักเนี่ย <laughs> จัดไปรางวัลก็โตระดับซูเปอร์ 11,220 บาท มาอีก10หมุนเพื่อนรัก จ่ายอยู่แป้ว เหมือนจะโอ้ยจ่ายอยู่ ฮึบ มีแน่นอีกสักดอกไหมแปะนอนยังไม่ได้มาเลยนะช่วงนี้นะ แปะไม่ค่อยง่วงเหรอวันนี้ ไม่ใช่วันนี้อะช่วงนี้อะกลับมาเท่าเดิมแล้วครับเหลืออีก5หมุนเท่าเดิมละ เจมาแถวแรกเพื่อน เอว่ะ คิวอุ้ยถ้าคิวเต็มระบบสักทีนะ ไม่น่าจะจ่ายแล้วฮะ โอ้เฮียว่าไม่น่าจ่ายแล้ว ไม้นี้สุดยอดครับจัดไปเงินรางวัลรวม 21,600 บาทเฮียว่ามันล่อเราเล่นต่อแน่เลยว่ะสำหรับไอ้แปะเนี่ย เฮียมีความคิดตังหงิดตังหงิด ไม่ใช่ความคิดดิมีความรู้สึกตังหงิดตังหงิดแก่แปะอยู่นะทุกคนนะมันล่อเราเล่นต่อแน่ๆเลยว่ะ แต่เฮียจะลองแค่ไม้นี้ไม้เดียวพอนะ เฮียจะไม่ไปต่อ <laughs> กำไรมา10,000ละพอก่อนนะครับช่วงนี้ไอ้แปะกำไร10,000นี้ก็ต้องพอก่อนนะ คือแบบมันแดกแบบยับเกินนะครับช่วงนี้นะ กำไรได้มีกำไรต้องถอยนะทุกคนนะโอ้โหนั่นไงเฮียว่าแล้ว มีกำไรต้องถอยนะครับสำหรับไอ้แปะนะ เฮียก็ถอยละเฮียไม่อยู่แล้วว่ะทุกคน หมุนนอกไปก่อน หมุนนอกก่อนเผื่อได้สักพันซื้อไม้พันนะ แต่ได้หรือเปล่าไม่รู้เราดูก่อน โอ้หวาย มาเบ็ดไม้ร้อยแล้วกันมา แล้วไหลเข้า scatter นอกนี่อย่างหานะไม้ร้อยเนี่ย <laughs> ไม้ร้อยนี่คือแบบซื้อ 5,000 เลยนะถ้ามันไหลเข้าเนี่ย โอ้โหประทัดเต็มแผงอุ้ยขาดแถว4ไปตัวเดียวเฉยๆนะมึงไม่งั้นเต็มแผง ลั่นๆน่ะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วทุกคนเฮียก็น่าจะพอแค่นี้ฮะโอ้โหสิงโตเฉย ขอสัก1,000ปะจะซื้อไม้พันโอ้ยได้อยู่วายอย่างนี้สวยฮะ เอ ไปเต็มระบบไปปาทัดมาไหมไม่มาว่ะ โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปที่เกมcaishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย PG ทุกคนก็วันนี้กำไรมา10,000พอก่อนนะครับเหมือนมันจะล่อให้เราเล่นต่อแต่เราอย่าไปหลงกลมันทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ไปด้วยแล้วกันทุกคนสำหรับคนที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะทุกคนสำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเว้ยเจอกันใหม่ วัยรุ่น